ส่วนห้องน้ำที่กำลังจะพาไปที่เรื่องนี้ไม่เปลี่ยวเลยค่ะอยู่กลางตลาดแถมหน้าห้องน้ำเนี่ยยังมีคนที่คอยเก็บเงินค่าบริการที่เป็นค่าเข้าห้องน้ำแต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่การมาแอบถ่ายภาพหรืออะไรนะคะแต่แอบมาขโมยเงินที่เขาเก็บที่เป็นค่าเข้าห้องน้ำเนี่ยแหละค่ะผู้ชายคนนึงเดินวนไปเวียนมาแล้วก็หยิบเงินไปแถมยังเดินหนีไปไกลตั้ง2 กิโลเมตรแต่สุดท้ายไม่รอดนะคะตำรวจตามตัวมาเจอจนได้ค่ะ
พอดีมีคนแจ้งมาว่าเราไปจกเงินเขาใช่ไหม เราไปล้วงได้ไปล้วงเงินในที่ห้องน้ำไหม
เดี๋ยวขอ อนุญาตดูตัวหน่อย
ไอ้เงินที่เราเอามาอ๋อนี่ อันนี้ที่เราไปเอามาจากในห้องน้ำใช่ไหม ใช่ครับ นะ แล้วเราไปได้
เบื้องต้น กำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบครับพี่
อันนี้น้องยืนยันว่าเป็นคนนี้
ใช่ครับ
โอเค
ตอนตำรวจหันไปถามอะค่ะว่ายืนยันว่าเป็นคนนี้ใช่ไหมเพราะว่าคือเด็กเก็บเงินพนักงานเก็บเงินน่ะเขาเดินตามเพื่อจะชี้เป้าตำรวจเนี่ยที่มากันเป็นคันรถเนี่ยคุณผู้ชมคะการจับกุมครั้งนี้เนื่องจากว่าตำรวจสภ.เมืองนนท์ค่ะเขาได้รับแจ้งเหตุจากคุณนกอายุ15บอกมีคนร้ายสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวพับแขนกางเกงขายาวรองเท้าแตะเนี่ยคนนี้ตามรูปพรรณสันฐานเลยเดินวนเวียนหลายรอบที่หน้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่ที่ท่าน้ำหอนาฬิกาติดสภ.เมืองนนท์เลยค่ะก้าวไปไม่กี่เมตรเท่านั้นเองซึ่งตัวเธอเองกับน้องชายเป็นเด็กชายเออายุ13พี่สาว15น้องชาย13นั่งเก็บเงินกันอยู่ที่หน้าห้องน้ำเป็นเงินค่าเข้าไปใช้บริการห้องน้ำนะคะก่อนที่ผู้ชายคนนี้อาศัยจังหวะที่ไม่ทันได้ระวังมาล้วงหยิบเงินที่วางอยู่ซึ่งเป็นธนบัตรค่ะมีทั้งแบงค์ร้อยแบงค์20ได้ไปรวมๆ900 บาทแล้วก็เดินหลบหนีไปที่ด้านข้างศาลเจ้าจีนตำรวจพอหลังจากรับแจ้งก็รีบวิทยุบอกกันทั้งตำรวจเดินเท้าทั้งตำรวจที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆนะคะสายตรวจต่างๆเนื่องจากได้รับแจ้งว่าพอหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยเด็กชายเอซึ่งเป็นน้องชายของคุณนกน้องอายุ13นะคะเดินตามค่ะเดินตามคนร้ายและระหว่างนั้นก็ติดต่อเจ้าหน้าที่แจ้งเส้นทางตลอดว่าอยู่ตรงนี้แล้วครับเขาเดินมาตรงนี้แล้วครับเนี่ยนะคะทำให้สายตรวจกว่า10นายขับรถยนต์สายตรวจขับไล่จนตามมาเจอแล้วก็จับกุมเอาไว้ได้ริมถนนนนทบุรีเลยแยกศรีพรสวรรค์ระยะทางห่างจากจุดที่ไปขโมยเงินเนี่ย2 กิโลเมตรค่ะคนร้ายหลบหนีด้วยการเดินเท้านะคะแล้วก็มีเด็กชายเอเดินตามคอยชี้เป้าจากการค้นตัวเจ้าหน้าที่เจอเงินของกลางที่ขโมยมายังอยู่ครบเลยค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายยูนุสอายุ58ปี ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอพูดจายังไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่อ้อแออ้อแอเหมือนเมาอะไรสักอย่างหนึ่งแต่พอถามว่ากินเหล้ามาหรือเปล่าเนี่ยเจ้าตัวปฏิเสธผมไม่ได้เมาไม่ได้ดื่มอะไรมาเลยพอถามว่าขโมยเงินจำนวนนี้มาจากห้องน้ำที่เขาให้บริการที่ท่าน้ำหอนาฬิกาใช่ไหมนายยูนุชนะคะปากแข็งปฏิเสธใหญ่เลยเปล่าครับผมไม่ได้ขโมยถามดื่มไหมไม่ดื่มเมาไหมไม่เมาขโมยหรือเปล่าไม่ได้ขโมย ตำรวจก็เลยถามว่าแล้วเงินที่อยู่ในตัวเนี่ยที่เจอเนี่ยเอามาจากไหนเจ้าตัวบอกว่าก็ผมไปรับจ้างทำงานมาตำรวจก็เลยเชิญตัวไปที่โรงพักค่ะเอาไปสอบสวนกันอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายไปยอมรับสารภาพที่โรงพักบอกผมก่อเหตุจริงๆแน่นอนว่าถูกส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ เนี่ยเดินเซไปเซมาเนี่ยนะคะ
ต้องชม